เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะครับ อยู่กับดันกิลหน่วยศูนย์ระยะไกลนะฮะ ก็ดันกิลหน่วยศูนย์รอบนี้ก็มีตัวใหม่มาแล้วนะครับ ตัวใหม่ก็เป็นอิจิโกะฟ้านะฮะ ทางด้านของอิจิโกะฟ้าหน้าตู้ตอนนี้ แล้วก็แรงมากๆด้วยนะ วันพฤหัสนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ใครจะเปิดก็รีบหน่อย อ่ากาชาไม่ใช่วันสุดท้าย แต่ว่า ไอ้ดันกิวอ่ะวันสุดท้ายครับ เราใช้เป็นอิจิโกะครับ จิรุจิครับ ประมาณนี้นะ จะยืนคู่นะ หรือไม่ก็อิคาคุอีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีอิจิโกะก็ใช้เป็นชินจิ จิรุจิ อิคาคุ อะไรประมาณนี้ เมซี่ก็ยืนหลักได้ครับ ยาจิรุก็ยืนหลักได้ครับ แล้วก็ หรือทรัพยากรน้อยตัวน้อยก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวยืนหลักแต่เป็นตัวซับนะ ทางด้านของอิโนอุเอะฟ้านะ ตัวซับแล้วก็ตัว กันสถานะ อ่า เรียกแบบนี้ดีกว่าเนี่ย ผมก็ใช้เป็นทีมนี้ประมาณนี้นะ ปกติก็เล่นจบนะ แต่งวดนี้น่าจะเล่นไม่จบ ชินจิในการยืนหลักครับ แล้วก็ระวังนิดนึงครับ บอส wave ที่ สี่ และ ห้า ครับ จะมี super armor นะ เราโจมตีไปเขาจะไม่ชะงักนะครับ แต่บอส wave ที่ หนึ่ง สอง สาม จะชะงักนะ ออกมาก่อน ออกมาก่อน อยู่ในดงตีนแบบนั้นมันไม่ได้นะ ชึบ อ่า ชึบ สาม ฮึบ ฮึบ อุ้ย มันมีไข่หลงเหลืออยู่เนาะ เอามา โอ้ นี่แหละ อันนี้มันมี super armor ครับ จะ เขาจะโจมตีสวนกลับเราได้แล้ว แล้วก็พยายามหลบนิดนึง แต่ชินจิผมมันไม่ได้อัพเลือดเต็มมา เลือดเต็มแรงขึ้นอะไรเงี้ย ผมมันก็ไม่ค่อยห่วงนะ คือจะโดนก็ไม่เป็นไร มา โอเค เอ็กต้าเวฟ ด่านน้ำแข็งนี่ผมเบื่ออย่างนึงตรงนี้มันสว่างเกิน มองไม่ออก บางทีมองไม่ออกนะบอสมันอยู่ตรงไหน แล้วบวกกับเอฟเฟกต์เราเข้าไปด้วย เอางงหนักเลยครับทีนี้ ไม่น่าทันนะฮะ ไม่ทันไม่เป็นไร แต่ตามจริงผมเล่นจบนะ เล่นจบแล้วก็เหลือหน่อยๆนึงด้วยครับ เพราะว่าผมเล่นจบมา ทุกรอบอยู่แล้วสำหรับชินจินะ แต่รอบนี้ครับ น่าจะต้องใช้ตัวแรงอย่างเช่นอิจิโกะนะ ใครมีอิจิโกะก็เอามาอัพแล้วก็เอามาเล่นใน week นี้ได้เลย ส่วนวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งแล้วครับ เป็นอีก week หนึ่งไปแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ